ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแจนนะคะ กับรายการ Youpik Unbox แกะกล่องลองเลย แล้วก็ไอเทมที่วันนี้แจนจะมาแนะนำนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยเดทตอลยาฆ่าเชื้ออเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดอยู่ แจนก็เลยอยากจะมาลองแกะกล่องเจ้าตัวเดทตอลรีวิวดูว่าสูตรไหนใช้กับอะไรยังไงผสมยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นว่าตัวเดทตอลเนี่ยจะมี 2 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกค่ะเป็นสูตร ไฮยีน มัลติ-ยูส ดิสอินเฟคแทนท์ จะสังเกตได้ว่าสูตรนี้จะไม่มีตรามงกุฎฉลากไทยจะเขียนว่าผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ ซึ่งสูตรนี้เราไม่สามารถใช้ได้กับผิวหนังโดยตรงค่ะ สูตรที่ 2 เป็นสูตร Antiseptic Disinfectant สูตรนี้จะมีตรามงกุฎค่ะ ฉลากไทยจะเขียนว่าน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเดทตอลสูตรนี้จะสามารถใช้ได้กับร่างกายค่ะ ค่ะต่อไปจะดูวิธีการใช้ของแต่ละสูตรกันค่ะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตร ไฮยีน มัลติ-ยูส ดิสอินเฟคแทนท์ สูตรนี้ใช้ทำความสะอาดสิ่งของ วิธีการใช้คือผสมเดทตอล 2 ฝากับน้ำ 1.5 ลิตร สูตรนี้จะใช้สำหรับถูพื้น เช็ดโต๊ะ เช็ดลูกบิดประตู แล้วทิ้งไว้ 10 นาที จากนั้นเช็ดออกด้วยผ้าชุบน้ำสะอาดอีกครั้ง สูตรที่ 2 เป็นสูตรที่ใช้กับผิวหนังได้ เป็นสูตร Antiseptic Disinfectant สูตรนี้จะผสมเดทตอล 1 ฝากับน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร สูตรนี้จะใช้ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้ หรือว่าจะใส่ในขวดสเปรย์พกพาไปฉีดข้างนอกก็ได้ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นวิธีการใช้เดทตอลอย่างถูกวิธีค่ะ จะได้อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ถูกต้องของทุกคนค่ะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เดทตอลเขามีโปรดีใน Youpik ด้วย ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Google Play ค่ะ แล้วคราวหน้านะคะจะมาแกะกล่องอะไรต้องคอยติดตามชมนะคะ ส่วนวันนี้ใจขอลาไปก่อนกับ Youpik Unbox แกะกล่องลองเลย บ๊ายบายค่ะ
Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิ้งก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ